อ่ะครับก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระหว่างที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam อี เอ Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม ข่าวแรกครับอันนี้ก็เป็นข่าวน่าเศร้าเกี่ยวกับผู้เล่นเกมที่ไฟล์เซฟหายหลังจากเล่นไป หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับกับผู้เล่นโปเกมอนสูญเสียไฟล์เซฟที่เล่นมากกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงจากการย้ายข้อมูลลงสวิตช์สองครับมีรายงานจากทางสื่อ อาร์ จี เอ็น นะครับว่ามีผู้ใช้งานบน Reddit ชื่อว่าคุณเดดโอตาคุ ยี่สิบหก โพสต์แสดงความเสียใจที่ไฟล์เซฟเกมโปเกมอน Scarlet ของเขาที่เล่นมากกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงได้หายไประหว่างการโอนย้ายไฟล์เซฟไปที่เครื่อง Nintendo Switch สอง ซึ่งเขาบอกว่าฉันเพิ่งได้เครื่อง Switch สองมาเปิดเครื่องเข้าเกมและโอนย้ายไฟล์จากเครื่องเก่าไปยังเครื่องใหม่โดยไม่มีปัญหาอะไรซึ่งตัวเขาได้กล่าวในโพสต์ของตนที่ตอนนี้ลบออกไปแล้วนะครับแต่ว่าไฟล์เกมภาค Scarlet ของฉันมันหายไปแล้วและมันโหลดเข้าหน้าเลือกภาษาและหน้าสร้างตัวละครไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Scarlet ขึ้นในหน้าจอ โอ แอล อี ดี ของฉันเลยมันหายไปแล้วมันไม่ได้มีการแจ้งว่าการย้ายข้อมูลเกิดการผิดพลาดอะไรมันยังปกติดีข้อมูลโปเกมอนอื่นๆก็ยังอยู่ดีทุกอย่างแต่ไม่มีไฟล์ของภาค Scarlet อยู่ตรงนั้นในนั้นมีข้อมูลที่ฉันเล่นมาตั้งแต่ภาค Game Boy Advance ข้อมูลทั้งหมดตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาฉันทำอะไรไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าจะยังมีใจอยากเล่นต่อไปหรือเปล่าหลังจากนี้สำหรับแฟนโปเกมอนนะครับไฟล์เซฟเกมเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับพวกเขาผู้เล่นหลายคนมีการโอนย้ายไฟล์เซฟเกมจากภาคเก่าที่เล่นมาตั้งแต่ภาคก่อนๆเพื่อเอาโปเกมอนตัวโปรดกับข้อมูลการเล่นทั้งหมดติดตัวไปกับภาคใหม่ด้วยแต่การที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้มันก็เหมือนกับการสูญเสียเพื่อนรักที่ร่วมเดินทางกันมาอย่างยาวนานไปคนหนึ่งเลยซึ่งไม่ได้มีเขาเพียงคนเดียวนะครับที่เจอปัญหานี้เพราะผู้เล่นหลายคนออกมาบอกว่าเจอปัญหาในลักษณะเดียวกันก็มีด้วยทั้งจู่ๆไฟล์ก็หายไปหรือย้ายแล้วแต่ไม่มีข้อมูลขึ้นแต่ก็มีผู้ใช้งานบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าไฟล์เกมอาจไม่ได้หายไปจริงๆก็ได้ อาจเกิดเป็นบั๊กหรืออะไรก็ตามแต่แม้แต่ตอนนี้คุณแดดโอตาคุสองหกจะลบข้อความที่โพสต์ไปแล้วนะครับแต่ผู้เล่นคนอื่นก็อาจกำลังหาสาเหตุที่แท้จริงกันว่าเพราะอะไรถึงได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นและต้องป้องกันตัวอย่างไงบ้างนะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนการเก็บข้อมูลโปเกมอนเนี่ยมันต้องเข้าไปที่โปเกมอนโฮมใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับส่วนใครที่เคยเล่นโปเกมอนเนี่ยมีวิธีการเก็บไฟล์เซฟหรือการดูแลไฟล์เซฟเก็บข้อมูลโปเกเด็กต่างๆยังไงเนี่ยก็ลองบอกมาได้ในคอมเมนต์นะครับส่วนที่มีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ อีกข่าวหนึ่งอันนี้ก็เป็นของ Nin Switch สองนะครับ ก็คือเรื่องของนักแฮกลองของใช้ตลับแฟลชเล่นเถื่อนกับ Nin Switch สอง แต่กลับโดนแบน eShop ทันทีครับเผื่อใครจำกันได้นะครับ ปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ของ Nintendo เนี่ย ในตัว Switch รุ่นแรกถือว่าหนักหนาสาหัสเอาการเลย ถึงขนาดที่แฮกเกอร์สามารถเล่นเกม First Party ใหม่ได้ ก่อนวางขายจริงประมาณสัปดาห์หนึ่งเลย ดังนั้นพอ Switch สอง เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา กลุ่มแฮกเกอร์ก็เลยสงสัยว่า Switch สอง จะมีช่องโหว่คล้ายกันหรือไม่ แต่จากรายงานเบื้องต้น ชี้ว่า Nintendo เตรียมรับมือกับการดัดแปลงเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว บรรดาแฮกเกอร์ได้เริ่มแชร์เรื่องราวบนโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับความพยายามที่จะดัดแปลง Switch สอง แต่ถูกแบนการเชื่อมต่อออนไลน์ทันที นั่นหมายความว่าแฮกเกอร์เหล่านี้จะไม่สามารถใช้ eShop หรือเล่นออนไลน์เกมอย่าง Mario Kart World ได้ แต่ว่าออฟไลน์หรือเล่นคนเดียวยังเล่นได้อยู่นะ ซึ่งคนใช้ Reddit ก็บอกกันว่าคงเป็นการตรวจจับแบบใหม่ที่ Nintendo มีมากับเครื่องรุ่นนี้แน่ๆ ผมโง่เองที่ดันออนไลน์ไปนี่เครื่องผมเองแหละ ผู้ใช้งานดังกล่าวเขาว่าเขาใช้ตลับแฟลชที่นิยมใช้กับ Nin Switch รุ่นแรกทำให้สามารถโหลดเกมลง เอส ดี card ได้ และด้วยว่ามันเป็นตลับจริงๆ แฮกเกอร์บางคนก็ลองเสียบตลับเข้ากับ Switch สอง เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตอนแรกดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ต่อมาผู้ใช้รายหนึ่งอ้างว่าตลับของพวกเขาไม่สามารถโหลดผ่านหน้าจอ title ได้หลังจากพยายามดาวน์โหลดอัปเดต ซึ่งตอนนี้ผู้ใช้เดียวกันมาอัปเดตว่าเครื่องดูเหมือนจะถูกแบนไปแล้ว และได้พยายามติดต่อฝ่าย support จากทาง Nintendo แต่รับคำตอบว่าไม่สามารถทำอะไรได้ ชาว Reddit คนนั้นก็บอกว่าผมไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์เกมนะ ผมสำรองข้อมูลเกมถูกกฎหมาย ที่ผมเป็นเจ้าของจากตลับต่างหาก ผมรู้ว่าการละเมิดลิขสิทธิ์มันห่วยแตก เพราะผมก็ทำงานด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์เหมือนกัน ส่วนทาง Nintendo ยังไม่ได้ตอบกลับคำร้องของผู้ใช้คนดังกล่าวนะครับ ตอนนี้แม้ว่าข่าวการแบนเหล่านี้คงไม่ได้ทำให้แฮกเกอร์บางคนล้มเลิกความตั้งใจ เพราะผู้ผลิตตลับแฟลชยังคงอ้างว่าพวกเขาพยายามทำให้ผลิตภัณฑ์ของตนสามารถใช้กับ Switch สอง ได้ ขณะเดียวกันชุมชน Reddit ที่ทุ่มเทในการแฮก Switch สอง กำลังถกเถียงกันว่าการพยายามล็อกอินด้วยบัญชีที่ถูกแบนจาก Switch บน Switch สอง นั้นทำได้หรือไม่ แต่ด้วยความกังวลว่าเครื่องเกมใหม่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ยจะถูกจำกัดการใช้งานบางอย่าง อย่างเช่น eShop และก็การเล่นออนไลน์ทำให้ต้องระมัดระวังกันพอสมควรเลยครับ เอาจริงก็ถือว่าอย่าหาทำนะครับสำหรับใครที่มี Switch สอง เครื่องใหม่ เพราะผมก็ทราบว่าผู้เล่นไทยหลายคนก็มี Nin Switch สอง กันแล้วนะครับ ถึงจะเป็นเครื่องหิ้วมาก็เถอะ ฉะนั้นก็อย่าไปลองดีกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นที่ทับกระดาษ มันจะเสียหายเอานะครับผม เครื่องเกมมันก็แพงนะครับ ราคาเกือบ สองหมื่น เลย ตัวที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมยิง loot shooter ที่มั่นใจว่าคุ้มราคาแน่ๆครับกับ ซี อี โอ Gearbox เข้าใจว่าที่ผู้เล่นบ่นเรื่องราคาเกม แต่ยืนยันว่า Borderlands สี่ จะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอย่างแน่นอนครับ มีสัมภาษณ์จากทางคุณแรนดี้พิชฟอร์ดผู้ก่อตั้ง Gearbox Software เล่าย้อนความหลังว่าตอนทำงานได้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยกว่าจะหาเงินมาซื้อเกมแพงๆได้ มันก็ต้องหาทางจนได้นะครับยิ่งคนสนใจเกมมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกถึงแรงเสียดทานจากราคาเกมมากเท่านั้น แต่ก็เอาเถอะทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งคุณแรนดี้ก็เชื่อว่าความไม่พอใจเรื่องราคาเกมเกิดจากความผูกพันที่ผู้เล่นมีต่อเกมนั้น และยอมรับว่าแม้ราคาเกมจะเพิ่มขึ้นเพียง สิบ ดอลลาร์ ก็อาจส่งผลกระทบต่อบางคน โดยเฉพาะในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน ผมเห็นด้วยกับส่วนนี้นะ คุณแรนดี้กล่าวต่อว่าอาจมีบางคนที่ส่วนต่าง สิบ ดอลลาร์มีความหมายมากจริงๆ แต่ในมุมมองของคนเล่นเกมแล้ว ส่วนต่าง สิบ ดอลลาร์มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าคุณซื้อเกมอินดี้ สิบ ดอลลาร์ไม่ได้ หรือเกม สามสิบ ดอลลาร์ที่เคยจะซื้อได้ กลายเป็นซื้อได้แค่เกม ยี่สิบ ดอลลาร์ คือมันจะลำบากสักเท่าไหร่กัน เรากำลังพูดถึงคนที่มีเครื่องคอนโซลแล้วก็ พี ซี ที่พร้อมเล่นเกมกันอยู่ เราไม่ได้พูดถึงคนไร้บ้าน ผมไม่ได้อยากพูดแบบเล่นๆ โลกมันก็เป็นแบบนี้แหละ ทุกคนก็อยู่ในโลกนี้และพยายามทำให้ดีที่สุด แต่อย่างนั้นคุณแอนดี้ก็ยังเชื่อว่าคุณค่าของเกมก็คือสิ่งสำคัญ ไม่ใช่ราคา โดยยกตัวอย่างเกมอย่าง Mario Kart World แล้วก็บ่งบอกว่าเกมนี้ก็ราคา แปดสิบ ดอลลาร์ แต่โคตรคุ้มเลย เพราะคุณสัมผัสได้ถึงคุณค่าในเกมของมัน พอวกกลับมาที่ Borderlands สี่ นะครับ คุณแรนดี้ก็ย้ำว่าเกมนี้จะไม่มีระบบ Live Service แล้วก็ Microtransaction อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าความคาดหวังที่ Borderlands สี่ จะเป็นเกมระดับพรีเมียมที่มีราคาพรีเมียม และเปิดตัวมาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน คุ้มค่าที่สุด ซึ่งเราอาจจะเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปในเกมภายหลัง หากคุณใช้เวลาเล่นกับมันมากขึ้น เกมนี้ไม่ใช่แนว Live Service ไม่ใช่โมเดลธุรกิจที่เน้น Microtransaction และ Borderlands สี่ ยืนยันเต็มที่ว่ามันคือเกมพรีเมียม ซึ่งคุณแรนดี้ยืนยันส่งท้ายไว้นะครับ แม้ว่าราคาจะตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ และแพงขึ้นอีกหากเป็นเวอร์ชัน Deluxe ที่พร้อมกับ ดี แอล ซี หลังเปิดตัว คุณแรนดี้ยังมั่นใจในสิ่งที่ Borderlands สี่ จะมอบให้กับผู้เล่น เขาบอกปิดท้ายว่า ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ ใครก็ตามที่ซื้อและเล่น Borderlands สี่ จะต้องเชื่อว่าคุณค่านั้นเหนือกว่าราคาอย่างมาก Borderlands สี่ มีคุณค่ามหาศาล และผมคิดว่าทุกคนจะมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างในเกมจริงๆ และก็ Borderlands สี่ ครับ เกมจะวางขายวันที่ สิบสอง กันยายนบน พี เอส ห้า Xbox Series และ พี ซี บน Steam และ Epic Games Store นะครับ ติดใจอย่างเดียวจริงๆกับเกมเวอร์ชัน พี เอส ห้า ที่ Standard มันขาย สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยแหละ ติดราคานี้จริงๆ ทำไมถึงเป็นราคานั้นได้นะ ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มากันได้ครับ ส่วนถ้ามีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมดีเกมดังที่ขนาดผู้สร้างเกมระดับเทพยังต้องยกนิ้วให้ครับ กับโคจิมะชื่นชม Expedition สามสิบสาม ว่าเป็นเกมในอุดมคติที่สร้างขึ้นอย่างมีคุณภาพด้วยทีมงานเล็กๆครับ ทางคุณฮิเดโอะโคจิมะครับผู้ก่อตั้ง Kojima Productions และผู้กำกับ Death Stranding ออกมาชื่นชม Clair Obscur Expedition สามสิบสาม เกม อาร์ พี จี ในโลก Turn-Based กึ่ง Real Time ในโลกแฟนตาซี ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากฝรั่งเศสในยุค Belle Époque เป็นกระแสโด่งดังตั้งแต่เกมวางขายตอนเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่าเป็นเกมในอุดมคติ เพราะสามารถสร้างออกมาได้อย่างมีคุณภาพ แม้ผู้พัฒนาเบื้องหลังจะเป็นทีมงานขนาดเล็กก็ตาม โดยทาง Clair Obscur Expedition สามสิบสาม เป็นผลงานจาก Sandfall Interactive ที่รับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้น ไม่เพียงแต่คะแนนจากสื่อ แต่ชาวเกมก็ยังชื่นชมและประสบความสำเร็จด้านยอดขาย จนเรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ดีสุดของปีนี้เลย จนถึงขนาดมีหลายคนเชื่อว่าเกมอาจได้รับรางวัล Game of the Year ไปครอบครองอย่างแน่นอนด้วย ในระหว่างการสัมภาษณ์กับทางสื่อ Dexerto เกี่ยวกับ Death Stranding สอง ผลงานเกมใหม่ของคุณโคจิมะเขากล่าวว่าสตูดิโอของเขาในญี่ปุ่นเติบโตขึ้นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากความต้องการในอุตสาหกรรมเกมที่เพิ่มมากขึ้น เขาจึงต้องใช้ทีมงานมากขึ้น เพื่อให้งานนี้สำเร็จ ซึ่งนั่นเป็นความเชื่อโดยทั่วไป จนกระทั่ง Expedition สามสิบสาม มาเปลี่ยนความคิดนั้นไปโดยสิ้นเชิง คุณโคจิมะกล่าวว่า ตอนผมเริ่มทำงานใหม่ๆ ผมก็มีทีมงานประมาณ หก คน ซึ่งคุณสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้ทีมมันใหญ่ขึ้นมาก คุณควบคุมพนักงานแต่ละคนไม่ได้จริงๆ ก็ต้องมอบหมายงานให้กันไป แต่บางครั้งแนวคิดนี้มันก็ไม่ได้ work เพราะทีมมันใหญ่เกินไป ซึ่งคุณโคจิมะพูดถึง Expedition สามสิบสาม ว่าเป็นตัวอย่างเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น และเรียกว่าเป็นประสบการณ์การพัฒนาเกมในอุดมคติของเขา พวกเขามีทีมงาน สามสิบสาม คน และน้องหมาหนึ่งตัวเท่านั้น นั่นคือรูปแบบในฝันของผมเลย เวลาทำเกมอะไรสักอย่างกับสักทีมหนึ่ง การสร้างเกมตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่โตขึ้นมาก มันเหมือนเป็นสงครามระหว่างการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพกับทีมเล็กๆ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการด้วย คุณโคจิมะอธิบายต่อว่าเขามองการทำเกมในยุคปัจจุบันคล้ายกับการทำงานในโรงงานมากขึ้น เขาบอกว่าบริษัทใหญ่แบบที่มีพนักงาน หกร้อยถึงหนึ่งพัน คน บริษัทเหล่านี้เต็มไปด้วยทีมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทุกคนมุ่งมั่นกับหน้าที่ของตัวเอง และค่อยเอางานมาผสมรวมกัน ผมพยายามที่จะทำให้โคจิมะโปรดักชั่นมีทีมงานไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน คุณโคจิมะเล่าให้คุณจอร์จมิลเลอร์ผู้กำกับภาพยนตร์ Mad Max ที่เขานับถือ เหมือนเป็นพระเจ้าของเขาในช่วงแรกๆที่ก่อตั้งสตูดิโอ ซึ่งคุณมิลเลอร์ก็กล่าวไว้ว่ามันก็เหมือนกับพวกเร่ร่อนนั่นแหละ มีได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนหรอก นั่นก็คือกลุ่มใหญ่แล้ว อันนี้จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับมานุษยวิทยาที่เขาบอกไปว่าในอดีตมนุษย์เร่ร่อนจะมีกันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับต่อกลุ่ม ด้วยขีดจำกัดตามธรรมชาติของมนุษย์ หากเกินกว่านั้นความผูกพันและประสิทธิภาพหลายๆอย่างของกลุ่มจะลดลงไป และสตูดิโอของคุณมีทีมงานไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนใช่ไหมนะครับ ซึ่งคุณโคจิมะก็กล่าวติดตลกนะครับว่าช่วงโควิดระบาด บริษัทผมมีทีมงานเกิน สองร้อย คนไปแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกคุณนะฮะ ก็ขำขันกันไปนะครับอันนี้ และก็ Clair Obscur Expedition สามสิบสาม นะครับ วางขายแล้วบน พี เอส ห้า Xbox Series และ พี ซี บน Steam และมีให้เล่นใน Game Pass ด้วยนะครับ แต่ก็ร้าน PotaePuff Shop นะครับผมก็มีเกมนี้ขายด้วยในราคาพิเศษนะครับ สนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePuF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆ สั้นของแท้นะครับ ก็คือ Bungie ประกาศเลื่อนวันขายมาราธอนจากเดิม ยี่สิบสี่ กันยายน เป็นไม่มีกำหนดเพื่อแก้ไขเกมให้ดีมากขึ้นครับ ตอนนี้ทาง Bungie ครับประกาศเลื่อนวันขายของเกมมาราธอนเกม เอฟ พี เอส แบบ พี วี พี แนว Extraction ที่เน้นการเล่นเป็นทีมในโลกไซไฟจากเดิม ยี่สิบสี่ กันยายน เป็นไม่มีกำหนด โดยเหตุผลที่ในการเลื่อนครั้งนี้ก็มาจากการทดสอบอัลฟาล่าสุด ที่ได้ฟังความเห็นต่างๆ ทั้งบน Discord และก็โซเชียลมีเดีย และจำเป็นต้องใช้เวลามากขึ้นในการขัดเกลาให้มาราธอนออกมาดีอย่างที่แฟนๆ คาดหวัง โดยจะปรับปรุง เอ ไอ ให้ดีขึ้น โหมด Solo Duo ที่ดีขึ้น ระบบการต่อสู้ที่น่ามีส่วนร่วมมากขึ้น ปรับปรุงกราฟิกเนื้อเรื่องมากขึ้น ตัวที่ dark ขึ้นเพื่อให้เหมาะกับแฟรนไชส์และก็อื่นๆรวมถึงในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับจะมีการเปิดทดสอบแบบปิด เพื่อให้ทดลอง gameplay ที่อัปเดตและทดสอบฟีเจอร์ใหม่ๆ ซึ่งทีมงานจะอัปเดตข่าวคราวอีกครั้งนะครับในช่วงประมาณ autumn นะครับประมาณเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน พร้อมกับกำหนดวันวางขายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครรอมาทอนก็รอได้นะครับผม เสียดายที่ก่อนหน้านี้เกมมันมีดราม่านะก็คงต้องขัดเกลาให้ดีกว่านี้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับผม ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็กันครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับค่ายเกมชื่อดัง แต่เหมือนว่าหุ้นขึ้น เพราะการแทรกแซงครับ กับแฟนเกมห่วงอนาคต Square Enix หลังกลุ่มนักลงทุนเชิงรุกเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นเป็นอันดับ สอง ของบริษัทครับ ตอนนี้ราคาหุ้น Square Enix ค่อยๆไต่ขึ้นในตลาดหลักทรัพย์โตเกียวตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเป็นต้นมา และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาราคาของหุ้นบริษัทก็พุ่งขึ้นสูงสุดตั้งแต่ต้นปี ซึ่งจริงๆมันก็เป็นราคาหุ้นที่สูงสุดในรอบ ห้า ปีด้วยซ้ำไปอ้างอิงจากรายงานของทาง GameBiz นะครับ ซึ่งตอนวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาทาง Square Enix ประกาศความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกลุ่มผู้ถือหุ้น โดยกองทุนเพื่อการลงทุนเชิงรุกชื่อว่า Investment Partner จากสิงคโปร์ได้เพิ่มสัดส่วนจากการถือหุ้นใน Square Enix เป็น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำให้กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ โดยก่อนหน้านี้ ทรี ดี Investment Partner ถือหุ้นใน Square Enix อยู่ที่ ห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์อิงจากข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน และก็ทยอยเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดห้าแปด เจ็ดจุดเจ็ดสาม และก็ แปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์และก็ เก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนจะมาถึง สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในที่สุด ขึ้นเป็นอันดับ สอง ในรายชื่อผู้ถือหุ้น รองจากคุณยาสุฮิโร่ ฟุกุชิมะ ผู้ก่อตั้ง Square Enix ที่ถืออยู่ราว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์และก็แซงหน้าตระกูลฟุกุชิมะคนอื่น อีกราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับสถาบันการลงทุนสายรุกอย่าง ทรี ดี Investment Partner ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆ การลงทุนของ ทรี ดี Investment Partner ทำไปเพื่อผลกำไรเท่านั้น เขามักหาทางมีอิทธิพลต่อการบริหารจัดการบริษัทที่เข้าไปลงทุน เพื่อเพิ่มมูลค่าองค์กรและผลตอบแทนแก่ผู้ถือหุ้น เอาง่ายก็คือคือถือหุ้นเพื่อหาเก็งกำไรนั่นเอง ซึ่งตามปกติแล้วพวกเขามักจะกดดันผู้บริหารของบริษัท โดยเสนอการเปลี่ยนแปลงต่างๆ นโยบายหรือโครงสร้างการจัดการของบริษัท แต่ที่ผ่านมา ทรี ดี Investment Partner ก็มีตั้งแต่การร้องขอให้ผู้บริหารลาออก ว่าจ้างกรรมการภายนอก ไปจนถึงการขอให้บริษัทขายทรัพย์สินออกไปเพื่อทำกำไร แต่สำหรับกรณีของ Square Enix นะครับ ทาง ทรี ดี Investment Partner ไม่ได้ออกมาเสนอข้อเรียกร้องใดๆต่อสาธารณชน เมื่อมีการประกาศเข้าซื้อหุ้นครั้งแรก ทาง ทรี ดี Investment Partner กล่าวว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าจะให้คำแนะนำหรือข้อเสนอที่สำคัญแก่ฝ่ายบริหารแบบใด ซึ่งจากการแถลงดังกล่าวทำให้เกิดความกังวลในหมู่แฟนของ Square Enix ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อวงการเกมหรือไม่ แต่จากข้อมูลและผู้เชี่ยวชาญอย่างดรเซอร์คันโตโตให้ความเห็นว่า ทรี ดี Investment Partner มีประสบการณ์น้อยในอุตสาหกรรมวิดีโอเกมและสื่อบันเทิง ดังนั้นจึงไม่น่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อแผนงานของ Square Enix ในตอนนี้นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าเป้าหมายของ ทรี ดี Investment Partner น่าจะเป็นเงินสดส่วนเกินที่ Square Enix ถืออยู่ราวๆ สองจุดสามเจ็ดหก แสนล้านเยน ซึ่งนักลงทุนสายรุกมักจะกดดันให้บริษัทใช้เงินสดสำรองไปกับการซื้อหุ้นคืน และกิจกรรมอื่นๆ ที่มุ่งเน้นการเพิ่มผลตอบแทนสูงสุดให้แก่ผู้ถือหุ้น ดังนั้นนี่อาจเป็นเป้าหมายหนึ่งของ ทรี ดี Investment Partner ก็เป็นได้นะครับ ไอ้ผมก็ไม่ได้เป็นคนเก่งหุ้นเก่งอะไรหรอกนะครับ แต่ดูจากข่าวนี้แล้วเนี่ยก็น่าเป็นห่วงที่ว่าหุ้นของ Square Enix มันขึ้นก็จริง แต่มันขึ้นแบบมีนัยยะแอบแฝง ถ้ามันเกิดการแทรกแซงภายในขึ้นมา ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คือตอนนี้ Square Enix ก็มีเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ที่ผ่านมาเกมที่เขาวางขายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมขอเว้น Dragon Quest ไว้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับผม ส่วนใครที่เคยเล่นเกมของ Square Enix เกมไหนมาก็บอกมากันได้นะครับว่าตอนนี้เกมเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ